ที่ทุกท่านเดี๋ยวเราก็ขนของไป
ครับผมตอนนี้ด่วนนะด่วนเนาะ
เตรียมไปส่งมอบอ่าเตรียมไปเอาอ่าให้กับพี่น้องทางนู้นเนาะ
ครับผม
นะครับ
ก็ด่วนที่ด่วนครับผมของ
ผมขอยกของเบาๆนะ
เออนะครับผมผมเลย
เอาก็เอาเลยแค่อะไรคนละเส้นงบจะเลย
ยังนี่ของใหม่นะนี่
เยอะ
อันนี้ของใหม่
ของใหม่ที่
เอาดูมี
เอาไปไม่หมด เยอะเกินฝั่งโน้นยังแจกไม่หมดเลยสองถุง
กูพาไปเอาบัวแจกเอาไปมั่วมาโพเที่ยว
อ้าว
ไปไปสบได้ไปไปดังไปไหนเออเห็นดังไปทุกพี่ก้าวได้
เอาทิ้งด้วยดิ
คนที่ผมจับดู
เดี๋ยว
เออมาไปเลยพูด
รองเท้าด้วย
เดี๋ยว
พูดติดมึงไม่คอดเอาก็ไม่
เดี๋ยว
ไม่ดัง
มาเที่ยวด้วยนะพี่
อีดังอี
อ่ะ
อีเออแม่เล่นในเฮียปวดจะไปเนาะ
ไงสีผมยกของหนักไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ไอติดกรุงเอ้ยเจ๊
นี่
เลิกจะมอได้มอน
ดู
เดี๋ยว
โวกันติดได้ก็อดได้
อันนี้ อันนี้ อันนี้ดิ้นกันไหนมาล่าดิ้นมาตัวพุงไหน
นี่นะ
อ่า
อะดึงหิรถอะมอทุ่งมาอะดึงหิรถอะดึงหิรถกันพวะตะกี้อะแจ้โอนพวะยังเจาะเพื่อนอะดึงหิรถ
เดี๋ยวเลยนะ ไปเลยไปเลย
นะ
เดี๋ยวเอาเสื้อผ้าไปแจกอีกรอบนึงดียังไม่หมดครับผมนี่ก็
ไม่
แต่
เดินทาง
เก็บมาเออ
พี่บ่าว
เขาไม่ได้กลางวันเลยดิ
ผมว่ามันต้องแกะออกจากลังนะ
ทำไม
เพราะว่าถ้าเกิดอยู่ในลังอะตมเขาจะไม่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวปลดฝาแล้วก็ได้ฝา
โอ้ สิแกะจะลังกีกะ
เดี๋ยวเอามีดปาดแล้วก็ให้เขาดู
เออละอาอะไรลงจากเต้นะ
เพราะว่าถ้าเกิดมันอยู่ในลังเนี่ยเขาเขาคิดว่าเป็นเสื้อผ้าใหม่เดี๋ยวเขาจะเก็บภาษีเพิ่ม
เนาะจะลุงลุงมา
เนี่ย
เออ
เดี๋ยวเราก็
เดี๋ยวพวกเจ้าไปถึงตมพวกเจ้าก็แกะลังให้เขาดู
เออเกะเกะวัดเลย
เรื่องอะไรเกี่ยวอะไร
ก็เป็น
เมื่อดังเลย
เป็นเสื้อผ้าทั้งหมดนะ
ก็จะไปสปปลาวอีกแล้ว FC ครับผมเหนื่อยมากครับเหนื่อย <laughs> เดินทางกันไปขี่รถเฉยก็เหนื่อยนะครับผม
ว่าไปปอไม่ไม่ลดกูละไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยทำนี้มันจะลงไม่กูจะละอ่ะ
ให้เมอ
ปอปออะไรเอา
ยังไง
ให้ยายไปวัดไปใส่ไปงานไปปอสี่ปูไป
เราจะเดินทาง
จ้าลูกอ่ะ
ว่ามันเยอะ
ในสิ่งท่านนะ
เสีย
ไปแล้วในกูไล่เรากูไล่ไปดึง FC ครับผม
อากาโต
ปิดพัดลมเลย
อะไรอะบุตตุยกากับมีกันมาเลยโอ้ยว่าอันโจบุ
ฮะ เออไปด่วน
อุ้ย ลุงลุงตามโทรหาแล้วโทรตามแล้วน้องมิตรลงน้ำผมรู้เรื่องดอกไปตัวไว้อะไรก็ได้ไป
นี่ในสิ
หรือป้าเออว่ายังไง
โอ้ยกูโตอะไรเอ้
อ่ะก็รอรอรออีกคนนึง
ยไปเลย
รออีกคนนึงก่อนนะครับผม โอ้ครับดูเสื้อผ้ายังเยอะ
เต็มคันรถเนาะ
ต้องหาที่แจกที่ใหม่เนาะที่ใหม่ย้ายย้ายย้ายที่
รอบรอบนี้พวกเจ้าจะไปแจกที่ไหน
ยังไม่รู้ต้องถาม
เดี๋ยวคอยดูรอรอดูคลิปพวกเจ้านะ
เออเออโอเค ดูแล้วก็ดูดูโฆษณาด้วย
ตายแล้ว รอบนี้ไปด้วยไม่ได้เลย FC เสียดายมากเลย
ครับผม เออข้างหน้าไป นี่ก็ไม่รู้จะไป
อันนี้ไปจะไปแจกบ้านอะไรเนี่ยยังไม่รู้ใช่ไหม
ยังไม่รู้ต้องไปหา
บ้านบ้านจะไปแจกซ้ำบ้านนาดีไหมหรือว่าจะเปลี่ยนบ้าน
เปลี่ยนเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนเปลี่ยนหมู่บ้านใช่ไหม
เออเปลี่ยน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 ดีกว่ามันถึงจะ
คือเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยวนกลับมาที่เดิมเนาะ
ใช่ใช่
ก็คือเปลี่ยนสักสามหมู่บ้านสี่หมู่บ้านเนาะ
อืมเดี๋ยวต้องไปหาเจ้าของที่ก่อนเจ้าที่ก่อน
รู้สึกว่าผมอยากให้พวกคุณไปตรงบ้านอะไรที่ที่ที่คุยกับอันอันนี้วันนั้นนะที่บ้านอยู่ห่างๆกันนะนะ
อ๋อ อ๋อบ้านตรงวัดถ้ำเนาะ
วัดอะไรอะ
ตรงถ้ำมันแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ บ้านที่พวกเจ้าอยากเราอยากจะไปนะที่บ้านอะไรนะ
ตรงไหนวะ
อาจจะไปไปถามอันไกด์นำเที่ยวเราที่ว่าเขาจะพาไปอ่ะ ที่ว่าบ้านเนี่ยหนักกว่านี้นะ
อ๋ออืม เออไปหาน้องน้องไปว่าก่อน
เออนั่นแหละ
อ่า
ไกด์นำเที่ยวสองคนเนี่ยที่เขาบอกว่ามีมีมีบ้านที่เขาแบบไอ้นี่กว่านี้อีก
อืม
ที่เขาไม่มีเสื้อผ้าใส่เลย อยากให้ไปแจกตรงนั้น
เออ เออ โอเคโอเคเดี๋ยว
อันนี้นะเพราะว่าหมู่บ้านนั้นนะคนก็ไม่ได้เยอะ น่าจะพอแจกอยู่เสื้อผ้าเนี่ย
อืม โอเค
เออลองลองไปถามดูนะ
อืมอืม
เออ เอา
เดี๋ยวไปหาน้องเพรวาดู
เออเออเออเอา
ว่ามีหมู่บ้านหนึ่งที่แบบเสื้อผ้าไม่ไม่ไม่มีใส่เลย
เออ
นะครับผม
เอาไปแจก
โอเคนะครับผมรอครับรอ
อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยนะที่
ครับผมครับก็อนุโมทนาสาธุเช่นกันนะครับผม
ส่งเสื้อผ้ามา
FC รอครับรอ สวัสดีครับ